อยู่กับอาจารย์คมกฤษนะครับ กล่องนี้คือกล่องที่สามารถที่จะเป็นเครื่องกวนใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ
อธิบายคุณสมบัติของกล่องนี้นะครับ มันจะกวนยังไงฮะ
ก็คือกล่องตัวนี้นะครับ จะส่งสัญญาณที่จะไปรบกวนการทำงานของกุญแจรีโมทรถยนต์นะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะล็อกรถได้นะครับ
เดี๋ยวมาทดลองกันดูนะครับ อ้าว อันนี้คือเปิดเครื่องจากกล่องนี้แล้วนะครับ
ตอนนี้คือรถเปิดนะครับ แล้วหลังจากนั้น ผมปิดรถนะครับ แล้วก็เปิดการทำงานของกล่อง จากนั้นก็กดล็อกรถโดยปกตินะครับ
การทำงานของกล่องเปิดแล้วนะฮะ
จะไม่สามารถล็อกรถได้ครับ
อ่า เดี๋ยวเอามือดูมือที่ล็อกนะฮะ กดล็อกเลยครับ กด กด ไม่ทำงานเลยนะครับ ไม่ทำงานเลย คือมันจะกวน อันนี้คือรถมิลาดนะฮะ
ครับ
อ่า โอ้ ใช้ไม่ได้เลยนะ ลองปิดดูเลยครับอาจารย์ครับ ลองปิดกล่องนะฮะ ปิดสวิตช์ที่กล่องนะครับ เปิดได้แล้วครับ เห็นไหมครับ ไฟกระพริบแล้ว โอ้ นี่มันเป็นเครื่องกวน ซึ่งเมื่อสักครู่ เราทดลองนะครับ ห่างไปประมาณ ยี่สิบ เมตรนะฮะ
ครับ
ยี่สิบ เมตรยังสามารถได้นะครับ เราลองมาใช้กับรถอีกคันหนึ่งดูนะครับ เอา โตโยต้านะฮะ นี่คือรถ โตโยต้า วีโก้นะครับ
ตอนนี้ล็อกหรือหรือเปล่า
ตอนนี้ล็อกอยู่นะฮะ ตอนนี้ล็อกอยู่
เราจะปลดล็อก
ลองเปิดนะฮะ ลองปลดล็อก ปึ๊บ นะครับ
ปลดล็อกไม่ได้ ถ้าเกิดเราเปิดรีโมท
มาดูที่ไฟนะฮะ
เดี๋ยว
ไม่ได้เลยนะฮะ
ทีนี้จะปิดเครื่องส่งนะครับ
ปิดเครื่องส่งแล้วนะครับ เปิดได้เลยฮะ ไฟกระพริบแล้ว โอ้โห ซึ่งระยะทางนะฮะ ไกลออกไปพอสมควร อาจจะต้องให้ลองดูไหมครับ ว่า
ครับ
เอาลองดูนะครับ เห็นแต่ข้างหลังไม่เป็นไรนะฮะ เอาลองดูนะครับ ลองดูครับ
ไปอยู่ในร่ม
เราเดินไปเรื่อยๆเลยนะฮะ
ยังไง
บริเวณสนามกีฬาแห่งนี้นะครับ นี่ครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ เดินออกไปนะฮะ นี่ครับ ห่างจากรถออกไปนะครับ นับดูจำนวนก้าวนะครับ อาจารย์ ตอนนี้ยังเปิดเครื่องอยู่นะฮะ เปิดเครื่องอยู่ ซึ่งเราก็ไม่สามารถจะเปิดกุญแจรถได้เลยนะครับ อาจารย์ลองกดเป็นระยะระยะนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่ทำงานเลยนะครับ ไม่ทำงาน รีโมทไม่ยอมทำงานนะครับ รีโมทไม่ทำงานนะครับ ออกไปไกลพอสมควรครับ ออกไปไกล ตอนนี้ได้ยังครับ
ได้แล้ว
ได้แล้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะฮะ อาจารย์ทดลองมากับรถหลายยี่ห้อไหมครับอาจารย์ครับ
ครับหลายยี่ห้อครับ โดยปกติ รถในเอเชียแล้วก็รถในประเทศไทยนะครับ ก็จะใช้คลื่นความถี่เดียวกันนะครับ คือพูดง่ายๆก็คือ รถทุกคันในไทยนะครับ สามารถ
โอ้
ที่จะโดนกวนได้ครับ
แล้วรถยุโรปต่างๆแล้วครับ รถเบนซ์ รถฟอร์ด รถ
ถ้าเป็นรถนำเข้า ก็มีบางคันครับที่กวนได้อย่างรถเบนซ์ครับ ก็กวนได้ครับ
รถเบนซ์ก็ยังกวนได้
ครับ
อ๋ออันนี้อาจารย์อยากจะสรุปยังไงฮะ
ก็อยากจะให้ระวังนะครับในการ ลงจากรถแล้วก็ช่วยกันตรวจสอบ ว่ารถรถเราเนี่ยล็อกแล้วหรือยังนะครับ จะเช็คจาก ตัวมือจับก็ได้หรือ เวลาที่จะล็อกรถถ้า จำเป็นว่าต้องใช้กุญแจล็อกก็ สังเกต กระจกหรือไฟต่างๆนะครับ สัญญาณว่ารถเราล็อกแล้วเรียบร้อยนะครับ
อืม ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ